ช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยง่าย หายใจลำบาก หายใจเร็ว ใจสั่น ไอบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน นอนราบไม่ได้ มีอาการบวมที่เท้า หรือบางทีนะครับ แค่เดินขึ้นบันไดรอบเดียวก็หอบแหกๆแล้ว ตรงเนี้ยระวังนะครับ อาการพวกนี้เนี่ยอาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจโตแล้ว หัวใจโตคืออะไร ปกติแล้วนะครับ หัวใจเนี่ยของเราเนี่ยจะขนาดเท่ากำปั้นของตัวเองครับ แต่มันจะใหญ่ขึ้น หนาขึ้น เพราะทำงานหนักกว่าปกติครับ เหมือนปั๊มน้ำที่ต้องเร่งตลอดเวลา สุดท้ายกล้ามเนื้อหัวใจก็จะเสื่อมเร็ว แล้วอะไรมันเป็นสาเหตุ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน สูบบุหรี่ เครียด นอนน้อย หรือพฤติกรรมแย่ๆ ที่เราทำเป็นประจำทุกวัน ข่าวร้ายก็คือหัวใจที่โตไปแล้ว จะไม่หดกลับมาเหมือนเดิม แต่ข่าวดีก็คือเรายังถนอมมันได้ครับ เช่น ดูแลหลอดเลือดให้แข็งแรง เพื่อทำให้หัวใจไม่ต้องปั๊มแรงจนเกินไป จำไว้นะครับ หัวใจเป็นอวัยวะแรกที่ทำงานตั้งแต่คุณเกิด และจะเป็นอวัยวะสุดท้ายก่อนที่คุณจะจากไป เพราะฉะนั้นครับ ใครอยากดูแลหัวใจให้แข็งแรงไปนานๆ พิมพ์คำว่า ดูแลหัวใจไว้นะครับ แล้วมาปรึกษาปัญหาสุขภาพกันครับ